ดีค่ะ
สวัสดี
กินน้ำกินน้ำ
อ่า อ่า
แม่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่เลย
เด็กเปิดหน้านี้รอเลยนะคะลูกหน้า25นะคะ
เย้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 
25นี่
25อ่ะ
เย้
ดูว่า
เย้เย้เย้
ดู29แล้ว
เย้
นั่น25ที่เจ้าเนี่ย
29ไม่เห็นไหมเนี่ย
ขายขายเปิดหน้า25อ้าว
ก็บอกว่าหน้า25ก็นี่หน้า29ก็เปิดกลับไป นี่หน้า25 หน้านี้นี่
สี่เป็นนะ
เรื่องอย่าง เนี่ยจริงๆเปิดไม่ตรงก็ตรง
ทีไปแล้ว ทีไปแล้ว
อันนี้หน้า25นี่ นี่หน้า25หน้านี้
นี่น่า24
24ทำแล้วไง ทำแล้วไงทำหน้า25
เจอหรือยังคะ
ยังลูกบอกคุณครูดิ
เจอแล้วค่ะ
บอกว่าให้เด็กๆทำไมคะลูกจับคู่ภาพแมลงนะคะกับเงาแล้วก็โครงร่าง
เออ อืม
รูปมีรูปอะไรบ้างคะลูก
เนี่ย
ผีเสื้อ
รูปอะไรคะ
แมงกวาง
แมงปอ
แม ง
แมงปอ
อะไรคะตัวด้วงใช่ไหมคะ
อุดหูทำไมลูกลองอุดหูดิ
ได้ดู
จะไปใส่หูทำไม
ตัวด้วงด้วยอ่ะ
ทำอะไรครูเขาก็ไม่ได้ให้ทำอย่างนี้
แรกด้านบนนะคะเขาเรียกว่าเป็นโครงร่างของสัตว์3ตัวได้การมีผีเสื้อมีด้วงมีแมงปอนะคะลูกให้เด็กๆนะคะลากเส้นจับคู่เลยค่ะลูกแถวที่1กับแถวที่2ก่อนนะคะ
ไม่ใช่
ลากเส้นจับคู่แถวที่1กับแถวที่2 สองแถวนี้ก่อนนะคะจับคู่ก่อนค่ะ
บอกดิดูดิเขาทำเหมือนเราว่าเรา
นี่ลากเส้นจับคู่ก่อนนะคะลูกสองแถวนี้นะคะ
เป็นตีแล้วมีตีได้ตี
อ๋อ
ลากไปค่ะลูก ไปได้แล้วลาก
ดู ทำผีเสื้อประมาณนี้ ดูที่หนูทำถูกป่ะเราดูดิ
ถูก
ค่อยๆลากนะคะเด็กๆผีเสื้ออยู่ตรงไหนคะลูก อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะลากผีเสื้อไปหาผีเสื้อ ต่อไปฮิปเตอร์ลูกลากเลยครับ ตัวอะไรคะ แมงปอ
ไปหาแมงปอ
ลากแมงปอมาหาแมง
นี่เขาเรียกตัวด้วง
ห่วง
ลากตัว ด้วงมาหาตัวด้วงใช่ไหมคะ
ไม่น่ากินตั้งหลัง
ไม่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วอ่ะแมงปอ
เลยนะคะเดี๋ยวคุณน้ำตาลไปดูเพื่อนๆก่อนนะคะ
มาไปหา คนละกันผีเสื้อ
เสร็จแล้ว อืม
อ่ะ
อืมอืม
อ่ะ มาบอก
ไงไง ไงไง เสร็จแล้วก็คอยคุณครู ระบายสีป่ะดูที่เขาให้ระบายสีป่ะ นี่เขาไม่ได้บอกเอาภาพโครงสร้าง เราต้องระบายป่ะระบายสีป่ะครูไม่ได้บอกเนาะ มันจะระบายไหมล่ะ หืม แมงด้วงต้องเอาตรงสีไหนแมงด้วงตรงสีนี้เห็นไหม
ทำไม่ดีนะเดี๋ยวครูจะมาตรวจ เดี๋ยวครูจะออกไปซื้อยาย้อมผมนะ
โอ้โหเชิญเถอะ
โอเค เดี๋ยวคุณน้ำตาลไปดูค่ะ ข้างล่างด้วยค่ะ ต่อไป เด็กๆเสร็จแล้วใครเสร็จแล้วสามารถระบายสีโครงร่างของสัตว์ด้านบนได้เลยนะคะ จะมีอยู่3ตัวด้วยกันเด็กๆระบายสีได้เลยนะคะลูก ระบายสีได้เลย เอาสีระบายโครงร่างเลยลูกหยิบต้นต่อไปค่ะ
ภาษาอังกฤษ
โทรศัพท์แม่ไปไหนแล้วเดี๋ยวนี้
ปั๊มนั่งดีๆลูก ระบายสีเลยค่ะ ไปฉี่ค่ะลูก
แล้วครับคุณครู
เก่งมากเลย ง่ายไหมคะ
ไม่ ครับ
อ๋อง่ายมากเลยนะคะ
คุณครู
เออเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วอืม อืม อืมเสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว
ระบายสีโครงร่างให้สวยงามนะคะลูก ปังติ๊กไปเอานมมาดื่มครับไปล้างมือก่อนครับ
อืม อื
ไปล้างมือก่อน
ม อืม
เพื่อนๆที่บ้านเสร็จหรือยังคะลูก
บอกครูสิ
แล้วครับ
พูดดังๆ
เสร็จแล้ว ค่ะ
แล้วค่ะ
วันนี้ทำแค่หน้าเดียวพอนะคะลูก เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆไปดื่มนมแล้วนะคะ10 โมงแล้ว
ค่ะบ๊ายบาย
เด็กๆ อย่าลืมดื่มนมกันด้วยนะคะ แล้วก่อนดื่มนมหรือก่อนรับประทานอาหารนะคะ เด็กๆต้องทำไมคะลูก
ล้างมือ
ล้าง ก่อนนะคะ
อืมครูสิ
ค่ะ เพื่อนๆในห้องค่ะทีละคนค่ะ เดี๋ยวครูไปดูเพื่อนๆในห้องก่อนนะคะลูก แล้วมาเจอกันใหม่ในวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวครูพาเพื่อนๆไปดื่มนมก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดี ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดี
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
คุณครู
ใครล้างมือแล้วหยิบนมมาดื่มเลยค่ะ